สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ IKBAB นะครับ IKBAB นะฮะ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกเกมกันอีกเช่นเคยนะครับผมเกมวันนี้ก็เป็นเกมฟุตบอลเหมือนเดิมนะฮะ ตัวนี้จะเป็น FTS นะครับผมเกม FTS ก็เป็นเกมฟุตบอลที่ ค่อนข้างนานแล้วนะ นานจนผู้พัฒนาหยุดพัฒนาไปแล้วนะครับผมแต่ว่าก็ยังมี คนบางกลุ่มนะฮะ มีการอัปเดตนะฮะให้เป็นยุคปัจจุบันนะ สำหรับนักเตะสำหรับถ้วยต่างๆนะครับผมก็ตัวนี้นะฮะมันจะเป็น mod ของคุณ ลิสกี้นะครับผม คุณลิสกี้นะฮะช่องลิสกี้เป็นคนอัปเดต mod ตัวนี้ขึ้นมานะครับผม ตอนนี้ฮะหน้าตาตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มาดูในส่วนของ game mode นะฮะ tournament mode ก็จะมีให้เล่นมากมายนะครับสำหรับ เกม FTS นะครับผม เนี่ยนะฮะนี่มีเต็มเลยเห็นไหมรู้สึกจะมีทีมชาติไทยด้วยนะฮะ AFC ครับนะฮะก็จะมีทีมชาติไทยนะฮะ ก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้นะครับผม หลักๆบอลถ้วยเนี่ย สำหรับตัวเกม FTS เขาจะมีให้เล่นครบนะฮะ FIFA World Cup เนี่ยมีให้เล่นหมดเลยเนี่ย ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของนักเตะนะฮะ ตอนนี้ก็มีการอัปเดตนะ นักเตะมากมายนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ตลาดเปิดนะครับ ทีมหลักๆที่มีการซื้อขายแน่นอนแล้วก็แอสตันวิลล่านะฮะ แอสตันวิลล่าก็ได้คูตินโญ่มานะครับผม นี่ แล้วก็จะมีนิวคาสเซิลนะฮะนิวคาสเซิลก็จะมี คีแรนทิปเปียนะครับผม หน้าตาอาจจะไม่เหมือนนะฮะเพราะว่า FTS น่าจะด้วยเรื่องของสัญญาลิขสิทธิ์อะลิขสิทธิ์ หน้าตาก็เลยไม่เหมือนนะครับผม อ๋อ มีอีกนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดู ลาลิก้ากันบ้างนะฮะ มาทางสเปนกันบ้าง นี่ฮะสเปนก็จะมี บาซ่านะฮะบาซ่าก็จะได้ฟารานนะครับผม ฟารานตอเรสนะฮะเอลโซซิดาดด้วยนะครับ ก็จะได้ลาฟินยามานะครับยืมตัวมาจากปารีสนะครับผม ประมาณนี้นะฮะคร่าวๆนะฮะเดี๋ยววนกลับมาดูทีม ดูชุดดูเสื้อของทีมหลักๆใหญ่ๆตามลีกกันบ้างนะฮะ ก็ นี่นะฮะอาร์เซนอลนะครับผม เชลซี ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ยูไนเต็ดนะฮะ แล้วก็สเปอร์เนาะ บุนเดสลิก้ากันบ้างนะฮะดอร์ทมุนด์นะครับผม ผมให้ดูทุกทีมเลยแล้วกันนะฮะ ไวไปหรือเปล่านะ ลีกเอิง เซเรียอานะฮะ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในตัวเกมกันนะฮะว่ากราฟิกอะไรต่างๆนะครับเป็นยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม วันนี้นะฮะจะเล่นอะไรดีนะ บาซ่านะฮะบาซ่าเจอกับแมนซิตี้แล้วกันเอาเฟอร์รานลงดีกว่า นะฮะ ปั๊บ เปดรี ต้องเอาเปดรีลงนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม นี่ฮะ11 ผู้เล่นตัวจริงนะฮะสำหรับทั้ง2ทีม ก็เข้ามาแรกๆนะฮะ คือตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวนะ เนี่ยซ้ายมือเนี่ย มันจะไม่มีจอยสติ๊กนะฮะสำหรับใครที่ไม่ถนัดนะฮะ กด stop เกมก่อนนะครับผมแล้วเข้ามาที่setting นะฮะ display setting นะครับผม หาคำว่า analog เนี่ยฮะ analog stick นะครับเปิด on ฮะ เท่านี้เองนะครับผม แล้วมันก็จะมีเรื่องของภาษาด้วยนะฮะเดี๋ยวเราบอกกันอีกทีนะครับผม ประมาณนี้เดี๋ยวเล่นก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกเพราะว่าเข้าไปตอนแรกเนี่ยภาษามันจะเป็น ภาษาสเปนนะฮะ ไปฮะไปไปไปวิ่งครับวิ่งครับ โอ้ยส่งอะไรนี่ ก็ ดูบอทก่อนนะฮะ ผมปรับเป็นไฮเลยนะฮะ ตรงนี้จะเป็นตั้งค่าระดับความยากของบอทนะฮะ ไปกันต่อฮะ อันสุฟันติออกข้างให้จอร์ดี้อาบาโดนสกัดไว้ได้นะฮะ โอ้ย โอ้โห ยิง ชนเสาเข้าไปแล้วฮะ โอ้โห โชคช่วยนะฮะ เปดรีนะครับผม ดูภาพช้ากันอีกทีนะฮะ เกิดอะไรขึ้นนะครับผม โอ้โห กระเด็นนะฮะ กระเด็นไปโดนผู้รักษาประตูนะครับผม นั่นไง กระเด็นเข้า โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะฮะ แบบนี้ก็ได้ด้วย ไป บอลอยู่ที่เมมฟิสเดปายฮะ โอ้ อันซูฟานติ เฮ้ย ติดเซฟนะฮะ เข้าอีกแล้วมั้งนี่ โอ้โห บอลออกข้างนะฮะ กาเบรียลเคซุส อ้าว แย่งไว้ได้นะฮะ ได้ ไปฮะ ต่อครับ ตอนนี้บอลอยู่ที่แมนซิตี้นะฮะ กำลังบุกครับ เดอะบอย ฟาวนะครับผม อะไรกันฮะเนี่ย บุสเกตนะครับ โอ้โห โหดจริงๆนะครับผม โอ้โห กะเอาเข้าเลย โอ้ย สกัดไม่เคลียร์นะฮะ ตอนนี้บอลอยู่ที่สเตอร์ลิงฮะ แย่งมาได้นะฮะ โอ้ ติดอีกนะฮะ ไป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  ไม่ไหวฮะ เอาเฟอร์รานนะฮะ เฟอร์รานวิ่งไปไม่ไหวนะครับผม ตอนนี้บอลอยู่ที่เฟอร์นันดินโญ่นะฮะ โดนสกัดไปได้นะครับผม เข้ามือของเอเดอร์สันนะฮะ ตอนนี้ส่งคืนหลังให้กับปิเก้ฮะ ลองเล็ดนะครับ เดอะจอง โดนแย่ง แย่งคืนนะครับ ลองเล็ด จอร์ดี้อัลบาฮะ ออกข้ามมาให้เปดี้ เปดี้ส่งให้ โอ้ ล้ำหน้านะครับผม ฟาตินะครับ บอลมาได้นะครับผม ยังไงต่อเมมฟิส เมมฟิสยิง โอ้หมดเวลานะครับผม ก็บาร์ซ่านะครับ ชนะแมนซิตี้ไปแล้วนะฮะ 1-0 นะครับผม ก็กราฟิกในตัวเกมนะครับผมถือว่าใช้ได้เลยฮะ ดูดีฮะ สนามนะครับ ดูดีเลย แบตจะหมดด้วย Man of the Match นะฮะ ฟาตินะครับผม อันซูฟาติ ก็ประมาณนี้นะครับผม ยังไงเดี๋ยว เราไปดูในส่วนของ การเปลี่ยนภาษานะที่ผมได้พูดไว้ มา ก็มาในตอนโหลดครั้งแรกเนี่ย มันจะไม่ใช่ภาษาอังกฤษอย่างที่เห็นนะฮะ ก็เนี่ยฮะ พอเข้ามาครั้งแรกเนี่ย มันจะเป็นภาษาแบบนี้ นะครับผม ก็ให้เรากดเข้ามาที่ตั้งค่าฮะ มันจะให้เราเล่นก่อนแมตช์หนึ่ง แล้วพอเล่นเสร็จหรือไม่เล่นก็ได้นะฮะ กดออกมาเลยเนี่ย เข้ามาที่ตั้งค่าแบบนี้ แล้วก็เลือกอันแรกฮะ แล้วก็เลือกอันสุดท้ายเนี่ย อันนี้นะฮะ นี่นะครับผม ที่สำคัญเลยนะฮะ ก็คือ อย่ากดเลื่อนไปทางขวานะครับผม ไม่งั้นจะหลุดนะฮะ ให้เรากดเลื่อนไปอันที่ทางซ้ายนะครับผม นี่แบบนี้ นี่คือภาษานะครับ นี่ จนเจอคำว่าอังกฤษให้หยุดฮะ อย่ากดเลื่อนไปสุดอีก ถ้าเลื่อนไปสุด เหมือนมันสิ้นสุดที่อันแรกคืออังกฤษแล้วก็สุดที่สเปนนะฮะ ถ้าเลื่อนไปสุดกว่านี้มันจะหลุดนะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของ การ โหลดไฟล์แล้วก็ติดตั้งไฟล์กันดีกว่าฮะ ไปกันเลยครับผม ก็มาถึงขั้นตอนการดาวน์โหลดและการติดตั้งไฟล์นะฮะ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปดาวน์โหลดกันก่อนนะฮะ ตัวนี้จะเป็นเว็บไซต์นะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับผม อันนี้จะเป็นเว็บไซต์ของคุณเบเนสึนะฮะ ก็เข้ามาถึงเนี่ย มันจะเป็นภาษาสเปนนะ นี่ฮะ ลิงก์จะอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่สามอันนี้นะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปเลย แรกๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือน pop-up โฆษณานะฮะ ให้เรากดปิดไปฮะ แล้วกดซ้ำอีกที มันก็จะเข้ามาสู่เว็บไซต์ดาวน์โหลดไฟล์นะฮะ MediaFire นะครับผม ก็เนี่ยให้เรากดทั้งหมดเลย เนี่ยถ้ามีโฆษณากดปิดไปฮะ เนี่ยแล้วเรากดอีก นี่ประมาณนี้นะฮะ บางครั้งมันก็ไม่มีโฆษณาเด้งนะครับผม หลังจากที่เราโหลดทั้ง 3 ไฟล์แล้วเนี่ย ให้เราเข้าที่ ZArchiver นะฮะ ปึ๊บ มันจะมาสู่หน้านี้เนอะ แล้วเราก็หาแฟ้มคำว่าดาวน์โหลดนะฮะ เพราะว่าตัวไฟล์ทั้งหมดจะอยู่ที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับผม นี่นะฮะ 3 ไฟล์ทั้งหมดนี้นะครับผม ก็ขั้นตอนแรก ติดตั้ง APK ฮะ กด install ฮะ กดติดตั้งไปฮะ ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับผม มันติดตั้งคล้ายๆ FIFA 22 เลยนะครับผม ไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่นะฮะ พอเสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นนะฮะ มาต่อกันที่ Data นะฮะ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปดูที่ตัวไฟล์แฟ้มก่อนนะครับผม นี่ แฟ้มเนี่ยมันจะต้องขึ้นคำแรกว่าคอมนะครับผม อย่าง OBB เนี่ยมันจะเป็นแฟ้มเงี้ยให้เรากดซ้ำเข้าไปอีกที นะฮะ ถ้าเราวางทั้งแฟ้ม OBB เงี้ยมันจะไม่อ่านฮะ แล้วไฟล์เกมตัวเกมมันจะเข้าไม่ได้นะครับผม มาเริ่มกันที่ Data ก่อนนะฮะ กด 1 ครั้งครับผม กด Extract Extract อันที่ 4 นะฮะ แล้วก็ออกไปฮะ หาแฟ้มดาวน์โหลดนะฮะ Android เอ้ย หาแฟ้ม Android นะครับผม เข้ามาที่ Android เลือก Data ฮะ กดวาง แล้วเราก็กลับไปฮะ กลับไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะฮะ คราวนี้มันเลือก OBB นะครับผม ก็ OBB เนี่ยจะยังไม่เลือก extract ตัวนี้นะครับผม ให้เรา copy แทน ก็คือกด 1 ครั้งฮะ กด view เพราะว่าถ้าเราวางเลยมันจะเป็นแฟ้มนี้ฮะ ซึ่งตัวเกมมันจะไม่อ่านนะฮะ แล้วมันก็จะเข้าเกมไม่ได้ เลือก OBB จิ้มไปอีกฮะ เราก็จะมาเจอกับแฟ้มOBB ตัวนี้นะฮะ ให้เรากดค้างครับ กด copy ออกไปจากแฟ้มฮะ ไปที่ Android เลือก OBB ฮะ แล้วกดวางได้เลย ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับผม เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จฮะ สามารถเข้าเกมได้เลยนะครับผม ก็นี่นะฮะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นและเข้าเกมได้เลยนะครับผม ถ้าใครชอบนะฮะ ก็ ไปดาวน์โหลดนะฮะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ ใต้คอมเมนต์ปักหมุดนะครับผม นี่นะฮะ เข้ามาแรกๆก็จะเป็นภาษาแบบว่าสเปนนะฮะ แล้วเนี่ยมันก็จะเข้ามาเล่นเลย ก็เลือกได้ฮะว่าจะเล่นหรือไม่เล่นนะฮะ ถ้าไม่เล่นก็กดออกครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกฮะ เนี่ยเข้าไปเปลี่ยนภาษาซะนะครับผม ก็ นี่ฮะ English นะฮะ แล้วก็จะมีเรื่องของ Analog นะฮะ Analog ก็ นี่นะ อันนี้ Analog Stick นะครับผม มันจะถูกปิดอยู่นะ ก็เปิดซะนะครับผม จะได้เล่นง่ายขึ้นนะฮะ ถ้าชอบก็ไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับผม อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับเกมฟุตบอลนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากฮะ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม